สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุน หรือลัคนาเมถุนสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นดวง ภาพรวมการงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe นะคะ พลังงานไพ่ของชาวราศีเมถุน ปักนี้นะคะ พลังงานใบแรกนะคะ ในตำแหน่ง ลัคนาหรือตำแหน่งตนุลัคเนาะอาจารย์จะวางไพ่สิบสองใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง สุดยอดเลยค่ะ ได้พลังงาน The Emperor นะคะ ไพ่จักรพรรดิความยิ่งใหญ่ความสำเร็จ หรือแปลว่ามี ผู้มีอิทธิพลนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลท่านก็ได้นะคะ หรือท่านมีโอกาสไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ นะคะ เดินทางไปต่างประเทศได้รับความสำเร็จ หรือมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องหน่วยงานราชการทหารก็ได้ไพ่ใบนี้ โอกาสดีๆมากเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่นะคะ พลังงาน ปักนี้ชาวเมถุนจะมีความเข้มแข็งในการทำทุกเรื่องด้วยแบบเขาเรียกมีความมั่นใจมากๆด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้มั่นใจ มั่นใจในตัวเองนะคะ มั่นใจทุกด้าน นะคะในความรู้ความสามารถเป็นความภาคภูมิใจของตัวท่านมากนะคะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ เป็นไพ่หก ไม้ในตำเอโทษทีเก้าไม้ในตำแหน่งการเงินนะคะเก้าไม้เท้าเนี่ยอาจจะมองว่าท่านกำลังวางแผนในการบริหารจัดการในเรื่องของการหาเงินหารายได้ที่ที่ต้องการความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยที่ท่านคิด ว่าท่านจะเดินไปแบบไหนท่านจะวางหมากวางเกมในการทำงานในธุรกิจในการสร้างโอกาสรายได้แบบไหนนะคะเนี่ยถ้าใครทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศถือว่าสำเร็จมากๆหรือเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการทหารเนี่ยก็ถือว่าดีนะหรือธุรกิจที่ที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ Emperor นะคะก็พูดอย่างนั้นได้ด้วยนะถือว่าดีนะคะมีมีเรื่องของผลประโยชน์มีเรื่องของรายได้เข้ามาเยอะทำให้ท่านเนี่ยเกิดความที่จะต้องเหมือนการขยับขยายโครงการก็ได้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะไพ่พลังงานใบที่สามค่ะ อ่าเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าจริงๆค่ะ การคอนแทคการติดต่ออะไรต่างๆได้รับความสำเร็จลูกค้าหน้าใหม่ๆมีเกณฑ์เข้ามาลูกค้ารายใหญ่ นะคะต้องบอกว่ารายใหญ่สามใบสามารถเสริมกันได้เลยนะคะ ลูกค้ารายใหญ่ๆเข้ามาก็ต้องตอบโจทย์ในเรื่องเงินของท่านมากๆนะคะ ในการคอนแทคการติดต่อเนี่ยมันเป็นโอกาสดีๆของท่านมีอะไรเข้ามาให้ท่าน ได้ เขาเรียก หยิบฉวยได้ง่ายๆอาจารย์มองงั้นเลยนะคะไพ่หนึ่งไม้เท้ามันเป็นโอกาสที่เข้ามา มีพลังงานของแสงสว่างเข้ามาเลยพลังงานธาตุไฟนะคะ ในไพ่ใบที่สี่ค่ะในตำแหน่งที่อยู่อาศัยตำแหน่งพันธุนะคะอันเนี้ยที่บ้านอาจจะมีเกณฑ์ เขาเรียกว่าอืม ซ่อมแซมหลังคาบ้านก็ได้นะอาจารย์มองช่วงนี้ฝนตกระวังน้ำรั่วน้ำซึมได้ด้วยเหมือนกันนะเอ่ออาจจะมีเกณฑ์ซ่อมซ่อมบ้าน เอ่อซ่อมซ่อมรถก็ได้ใบนี้ในในปักนี้นะคะหรือมีเกณฑ์ที่ต้องระวังสุขภาพของคุณแม่มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็ยัง รักษาได้เนาะอพอมองว่าไพ่ใบนี้ถึงไงก็หมายถึงความที่อดทนความ อดกลั้นสูงนะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรก็จะผ่านปัญหาอุปสรรคได้นะที่จริงอ่ะ ห้อยหัวลงก็จริงนะแต่หัวเนี่ยมีแสงสว่างออกจากศีรษะเนี่ยมันแปลว่า สิ่งที่มีปัญหามันอาจจะใช้เวลาแล้วสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านตรงจุดนั้นได้ด้วยความอดทนได้ด้วยความมุ่งมั่นของท่านเองเพราะนั้นไพ่ใบนี้ยังอยู่ตำแหน่งใจของท่านที่มีความอดทนเป็นเลิศความอดกลั้นเป็นเลิศในปักนี้ด้วยชาวเมถุนท่านอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้ท่านกำลังไปศึกษาได้ ศึกษาเกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศหรือไปสอบอะไรที่สอบ ใบอนุญาตอะไรก็ได้นะคะอาจารย์มองท่านจะได้ด้วยนะคะถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่สักเซสแต่ท่านไปทำมันอีกครั้งนี่ถือว่าผ่านเลยนะคะไพ่อย่างนี้นะ พลังงานไพ่ตำแหน่งที่ห้าค่ะสำหรับชาวเมถุนนะคะ พลังงานไพ่หกถ้วยนะคะใครที่หกถ้วยในตำแหน่งบุตตะเป็นความรักก็ได้นะใครที่มีปัญหาความรักอยู่เนี่ยแปลว่ารักเก่าๆจะกลับมาปรับความเข้าใจกันก็ได้นะหรือใครโสดแปลว่า ความรักจะเข้ามาแต่คนรักคนนี้อาจจะเป็นคนที่ท่านเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนสมัยเด็กก็ได้นะเป็นคนที่คุ้นเคยกันมาก่อนสมัยเด็กหรือเป็นเพื่อนที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนก็ได้แล้วอยู่ๆกลับมาเจอกันจากความเป็นเพื่อนกลายเป็นความรักก็ได้นะคะหรือตำแหน่งหกถ้วยยังแปลว่าบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงก็ได้นะท่านอาจจะหนึ่งนะถ้าแปลบุตรใครมีบุตรอยู่แล้วบุตรเป็นอภิชาตบุตรเนาะบุตรดีนะท่านจะมีความสุขในเรื่องของการเรียนของลูกการทำงานของลูกก็ได้แต่ถ้าท่านยังไม่มีใครต้องการมีบุตรอืมบักนี้นะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้นะนะคะแต่ถ้าท่านไม่ต้องการต้อง ต้องแบบป้องกันไว้หน่อยก็ดีนะคะในความหมายนี้นะคะหรือท่านกำลังริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นก็ถือว่าสามารถที่ไปเรียนรู้ใครที่ยังนั่นแหละค่ะที่บอกว่าจะมีการเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นนั่นแหละ สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเพิ่มทักษะของท่านมากยิ่งขึ้นสามารถลงทุนแล้วประสบความสำเร็จได้ด้วยในความหมายบุตตะนะคะ หรือลูกน้องบริวารก็ยังดีกับท่านอยู่นะคะไพ่หกถ้วยนะคะในตำแหน่งอริปัญหาอุปสรรคนะคะ ในตำแหน่งปัญหาอุปสรรคเป็นไพ่ The Lover ก็แสดงว่าเรื่องของปัญหาไม่มีนะอาจารย์มองว่า Lover แปลว่าความร่วมมือเป็นไพ่คนคู่อะรักใคร่กลมเกลียวกันดีด้วยอ่าไม่ว่าจะเป็นรูปแมวหรือรูปอ่าคนสองคนที่หนุ่งหนิงกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในตำแหน่งอริจึงไม่มีปัญหาถ้าใครเคยขัดแย้งกับใครมาก่อนไม่ว่าจะเป็น เพื่อนบางคนที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งอะไรก็แล้วแต่ศัตรูก็กลับกลายมาเป็นมิตรเลยนะคะไพ่ใบนี้ในตำแหน่งอรินะ ในตำแหน่งที่เจ็ดปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนการร่วมมือพันธสัญญานะคะ ท่านได้ไพ่พลังงาน เจ็ดดาบอ่ะยุ่งเหมือนกันนะถ้าเจ็ดดาบเนี่ยในตำแหน่งคู่นะคะ คือจะพูดอย่างนี้กันแล้วกันนะคะใครก็ตามที่ มีปัญหากันอยู่ นะคะก็ต้อง ดูแบบ ดูให้มันดีอะนะคะสิ่งที่ท่านคิดท่านเห็นมันอาจจะไม่ใช่เสมอไปก็ได้นะ เออท่านอาจจะเข้าใจอะไรผิดก็ได้นะคะในความหมายเจ็ดดาบหวาดระแวงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยคิดมากหรือเปล่าเพราะว่าในตำแหน่งพันธุเนี่ยยังหมายถึงตำแหน่งใจที่ท่านคิดกังวลว่า เออใครที่อยู่กันมานานเนาะมีความรักเฮ้ย คนรักของเราออกนอกบ้านไปทำงานเนี่ย นะทำไมกลับช้ามีอะไรหรือเปล่าคิดมากนะเขาไปคุยกับคนเก่าคนที่เลิกกันไปเลิกกันจริงหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นนะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเลิกกันกับคนรักนะอาจารย์มองนะใครที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นประเด็นนี้นะคะ ในตำแหน่ง ที่แปดค่ะอ่าเป็นไพ่สี่ไม้นะคะไพ่ใบนี้ก็จะมาขยายไพ่ใบนี้ด้วยว่า อะไรที่หวาดระแวงอาจารย์ถึงถึงบอกไงว่าบางครั้งสิ่งที่เราเห็น เอ่อถ้าเราไม่ได้ ถึงเห็นด้วยตาก็ตามนะบางทีมันต้องคุยกันนะสอบถาม ขอความชัดเจนจากเขาไปเลยเนี่ยท่านก็จะได้รับความชัดเจนนะคะ อ่าท่านก็จะยังสามารถที่จะไปต่อกันได้อยู่อ่ะมันไม่ได้แปลว่าเลิกเสมอไปมีเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะในตำแหน่งนี้หรือถ้ามองสุขภาพ ก็ไม่ได้มีโรคร้ายแรงอะไรนะคะในตำแหน่ง สุขภาพด้วยตำแหน่งที่แปดนะคะตำแหน่งมรณะแต่เป็นไพ่ดีนะคะเป็นไพ่สี่เมธาเป็นไพ่แห่งความมั่นคงนั่นเองเพราะฉะนั้นความรักต่อให้มีปัญหาก็ยังรักใคร่และยังมั่นคงต่อกัน นะคะ ในตำแหน่งสุภะตำแหน่งที่เก้าค่ะ ได้ไพ่ Judgment นะอาจจะแปลว่ามีเกณฑ์เดินทางไกลได้ไพ่นี้ใครเดินเรื่องเอกสารที่อาจารย์พูดเนาะ วีซ่าก็ได้ได้ไปต่างประเทศหรือ สุภะแปลว่าการประกาศข่าวดีใครไปสอบอะไรอยู่ก็จะได้ข่าวดี สอบเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งสอบชิงทุนสอบรับราชการอะไรก็ได้หรือใครมีเรื่องของคดีความฟ้องร้องนะคะในที่สุดท่านก็จะได้ชัยชนะนั่นเองนะคะ ความยุติธรรมย่อมเกิดขึ้นหรือสุภะผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนนะยังอยู่ข้างท่านอย่างแน่นอนนะคะเจ้านายหัวหน้ายังดีกับท่านนะคะ หรือคุณพ่อท่านก็ยังสุขภาพแข็งแรงถ้าเคยมีปัญหาอะไรก็ดีขึ้นแน่นอนไพ่ใบนี้ ในตำแหน่งที่สิบภพกัมมะค่ะ งานท่านนี่แหละค่ะอาจารย์ถึงบอกว่าเป็นไพ่ที่ดีอยู่นะ งานท่านประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งถูกประกาศข่าวดีก็ได้นะคะถูกโปรโมท ผลงานมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ถ้าน้องๆนักเรียนก็อาจจะได้เกียรตินิยมก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ถือว่าเรียนเก่งมากๆก็ได้ราศีเมถุนนะ ถ้าแต่ถ้าใครทำงานก็นั่นแหละค่ะ อาจจะได้รับรางวัลเป็นพนักงานดีเด่นนะได้รับผลตอบแทนที่ แบบสูงมากๆก็ได้นะคะในเรื่องงานถูกโปรโมทแน่นอนไพ่ใบนี้นะธุรกิจก็แปลว่าธุรกิจเติบโตขยับขยายนะธุรกิจของท่านมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะปักนี้ ในตำแหน่งโชคลาภลาภะนะคะตำแหน่งที่สิบเอ็ดค่ะ ท่านได้ไพ่อัศวินดาบอันนี้อาจจะแปลว่าโชคลาภจาก จากถ้าโชคลาภลอยแปลว่าเลขทะเบียนรถได้นะคะหรือลาภจากการเดินทางก็ได้นะ ลาภจากความมั่นอกมั่นใจของตัวท่านก็ได้นะคะไพ่ใบนี้นะคะ ขอโทษค่ะ ในตำแหน่งสรุปค่ะ ในตำแหน่งสรุป ตำแหน่งที่สิบสองนะคะ ท่านได้ไพ่สี่เหรียญค่ะไพ่ใบนี้กอดเงินนะคะกอดเงินแปลว่าความมั่นคงได้แปลว่าความสุขความพึงพอใจในที่สุดแล้วอาจารย์มองนะและก็เป็นตำแหน่งในส่วนลึกของหัวใจท่านนะชาวเมถุนปักนี้ท่านต้องการความสำเร็จความมั่นคงนะท่านก็จะได้สิ่งนั้นอะไรก็ตามที่ท่านปรารถนา อยู่ในอ้อมกอดท่านอยู่แล้วอยู่ในอุ้งมือท่านอยู่แล้วก็ได้ด้วยนะคะถือว่าดีมากมายเลยค่ะในตำแหน่งสรุปนะคะ ขอขยายความเพิ่มอีกครั้งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ได้ไพ่ The Fool บางท่านนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆบางท่านที่เบื่องานเก่าๆนะคะก็สามารถที่จะ หางานใหม่ได้ท่านมีโอกาสได้งานใหม่ๆที่ฉีกแนวการทำงานเลยก็มีนะคะ ในเรื่องของงานนะคะหรืออาจจะแปลว่านะคะกรณีที่ท่านไม่ได้หางานกรณีที่ท่านทำงานอยู่แล้วอาจจะแปลว่างาน ที่ท่านทำอยู่กำลังจบกำลังเคลียร์ งานที่ทำเป็นจ็อบๆอย่างเงี้ยจ็อบนี้จบสามถ้วยเฉลิมฉลองก็มีงานใหม่เข้ามามีออเดอร์ใหม่ๆเข้ามาความสำเร็จเห็นไหมคะว่าเป็นไพ่เฉลิมฉลองเนาะ แล้วก็ต้นไม้ออกดอกออกผลนะอ่าถ้าเป็นต้นส้มนี้ส้มก็ เป็นลูกส้มเต็มต้นไม้เลยนะคะก็แปลว่างานของท่านปังมากได้รับความสำเร็จงานจบจ็อบนี้ก็มีจ็อบใหม่เข้ามา งานโปรเจกต์นี้จบโปรเจกต์ใหม่ก็มีเข้ามาเลยคือ มันต่อยอดได้ไปได้สวยมากๆในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะขอขยายในเรื่องของการเงินเพิ่ม การเงินขึ้นเก้าเหรียญมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อ่าห้าเหรียญนะคะแต่อาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายบ้างในเรื่องของ เอ่อ การ สุขภาพก็ได้นะคะก็ก็ก็มีเรื่องนี้แต่ไม่ใช่ร้ายแรงนะไพ่ขยายยังเป็นไพ่ ราชินีไม้นะคะก็มีเรื่องบางท่านหรือแปลว่าเก้าเหรียญการเสริมความงามของตัวเองก็ได้เสริมเพื่อให้ เกิดพลังงานดีๆเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องเม็ดเงินเพิ่มมากขึ้นอ่านะคะก็เป็นไปได้นะอ่าราชินีไม้ทำให้ท่านเกิดความมั่นคงในเรื่องของรายได้และเม็ดเงินอ่าก็อาจจะจ่ายเงินไปไปแบบนี้หรืออีกมุมนึงท่านใจบุญค่ะท่านใจบุญในแง่การบริจาคทานก็ได้นะคะเงินเข้ามาเยอะท่านก็แบ่งสรรปันส่วนบางส่วนเอาไปทำบุญอย่างเงี้ยเป็นการเสริมดวงท่าน ทำให้ท่านยังมีความมั่นคง ตราบนานเท่านานเลยแหละไพ่ใบนี้ตราบเท่าที่ท่าน มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ก็ว่าได้นะอาจารย์พูดเว่อร์ๆหน่อยนะแต่ไพ่สื่ออย่างนั้นจริงๆนะคะคือความ เขาเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าที่ไม่มีวันเสื่อมสลายเพราะเป็นไพ่นั่งบัลลังก์นะคะแห่งความสำเร็จในเรื่องของเม็ดเงินการเติบโตในเรื่องของ การเงินของท่านไม่หยุดนิ่งอย่างแน่นอนนะคะถือว่าการเงินเด่นนะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์มองลึกๆได้มรดกก้อนใหญ่ก็ได้ จากผู้หลักผู้ใหญ่จากคุณแม่จากครอบครัว ได้สืบทอดธุรกิจกงสีอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะถือว่าการเงินเนี่ยได้มาจากโชคลาภลอยแบบนี้ก็ยังได้ด้วยนะคะต่อไปขอดูเรื่องของความรักบ้างนะคะ ความรักนะคะเป็นสามเหรียญ Wheel of Fortune นะคะแล้วก็อีกใบค่ะเป็นเก้าไม้ ก็ไพ่เนี่ยความรักนะคะเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกค่ะไพ่อย่างนี้ไม่ว่าอาจจะเจอปัญหาอะไรที่เข้ามากระทบกระทั่งอารมณ์บ้าง นะคะก็ยังรักและผูกพันกันอยู่ไม่ห่างหายไปไหนนะคะชายหญิงคู่นี้ก็ยังเป็น คนรักที่จะอยู่กันไปตลอดรอดฝั่งไพ่ Wheel of Fortune แปลว่าคู่กันตั้งแต่อดีตชาติมาแล้วชาตินี้ท่านก็ต้องอยู่กัน แบบนี้ล่ะค่ะมีอะไรก็ แก้ปัญหาไปด้วยกันนั่นแหละค่ะเวลาเจอปัญหาอะไรร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ ทะเลาะกันก็วนเวียนกลับมาเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะขอสรุปไพ่นะคะ ไพ่สรุปให้สำหรับชาวเมถุนจากไพ่ ส่องใจนะคะ เปิดตาเปิดใจนะคะ นักล่าฝันนะคะ The Fool ไพ่ ไพ่เป็นไพ่ The Fool นะคะขออีกใบค่ะ อ้าว The Sun ขึ้นว้าว The Sun ขึ้นสองใบเลยอะในดวงท่านเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ เอ่อชาวเมถุนนะคะไพ่สรุปบอกว่า เขาให้ท่านเปิดตาเปิดใจก็หมายถึงมองไปให้ไกลนะคะเปิดรับสิ่งต่างๆเปิดรับพลังงานที่ดีๆที่จะเข้ามาตามฝันของท่านไปได้เลยนะคะล่าฝันก็หมายถึงความฝันของท่านเป้าหมายของท่านอยู่ตรงไหนนะ พุ่งไปข้างหน้านะคะท่านจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นในสิ่งที่ฝันฝันเป็นจริง โดยที่ลงมือทำค่ะไพ่แบบนี้ก็จะได้รับความสำเร็จความชัดเจนเกิดขึ้นชีวิตที่สดใสมีความสุขแสงสว่างขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นนะคะถือว่าโอกาสดีๆมาถึงท่านแล้วจงเปิดรับสิ่งนั้นเปิดตาเปิดใจท่านได้เลยค่ะ โอเคค่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะถ้าถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ใครที่ยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่ค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ